แต่พ่อเขาจะมารู้ดิไอ้ยังมันก็จะมารู้นี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะแม่มารู้นี่ พ่อมึงไอ้คนไอ้เดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมกันชายแม่มึงรู้เลยเดี๋ยวกูตายน้อยเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมามึงไหนเอาไก่แม่มึงไงมึงเนี่ยพ่อมามึงไงคนรู้นี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยมึงไงเราฟังมึงไหนเราไก่อยู่เลยแม่มึงไงคนถ้าก็แม่แม่แม่เอาคนนั้นแล้วนะหัวพ่อมึงแล้วไหลรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะชายพ่อมึงไอ้ควายรู้เลยที่มึงก็ระเบิดแล้วเลยเด็กแต่ไม่ยังมึงก็ได้แค่นี้เลยแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะชายแม่มึงไอ้ควายรู้เลยไอ้ยังมึงนะหัวพ่อมึงไอ้ควายรู้เลยเนี่ยกูตายพ่อไอ้มึงก็ตายตัวตัวแล้วนะหัวพ่อมึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะชายแม่มึงไอ้ควายไอ้ยังละมึงก็ตายเยี่ยแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะชายแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยไอ้มึงจะชายแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะชายแม่มึงไอ้ควายน้องแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะชายแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยยี่แม่มึงเยี่ยมหาพ่อแม่ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กจะถามว่าแม่เงี้ยก็จะบอกพ่อแม่รู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยยี่มึงจะชายแม่มึงไอ้ควายไอ้รู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยยี่มึงชายแม่มึงไอ้รู้เลยยี่มึงก็ตามก็ตามยี่มึงก็ตาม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 ไอ้ก็ตามแต่แม่แม่รู้เลยไอ้ยี่มึงก็ตามก็ตามก็ตามพ่อยี่มึงก็ได้แค่นี้รู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายจะชายแม่มึงไอ้รู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยก็บอกว่าแม่มึงไอ้ควายรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยมึงได้แค่นี้รู้เลยแล้วก็บอกว่าแม่มึงไอ้รู้เลยเดี๋ยวมึงจะชายแม่มึงไอ้รู้เลยแม่แม่แม่มึงไอ้ควายน้ำมึงยังได้เราไก่เลยยี่มึงเลยคุยเดี๋ยวไปกับพ่อยี่มึงก็ได้แค่นี้เลยรู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายจะชายแม่มึงไอ้ควายแม่มึงไอ้ควายไอ้รู้เลยเดี๋ยวกูตายไปกับพ่อยี่มึงก็มึงก็ได้รู้เลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยมึงก็ได้แค่นี้รู้เลยยี่มึงก็ไปกับพ่อไอ้มึงก็ไม่ได้รู้เลยไอ้เรามึงก็จะไม่รู้ดิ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 มึงก็ทำได้แค่นี้มึงอย่ามาทำได้รู้ดิมึงก็จะไม่รู้ดิมึงก็จะไม่มึงก็จะบอกไอ้มึงก็จะไม่ไอ้เขาบอกปากกันไปไอ้มึงก็จะไม่รู้ดิไอ้เดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายมึงจะหน่อยแม่ควายรู้ดิเดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยนี่จะไม่หาแม่ เดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยมึงจะละแม่มารู้กันนี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กน้อยไอ้มันก็จะไม่เนี่ยหัวอย่างสายชาแล้วที่ติดแต่แม่มึงไอ้เนี่ยกูว่าก็จะไม่ดูกันไอ้เนี่ยมันก็จะไม่เนี่ยเดี๋ยวก็จะเปิดแต่แม่แม่แม่ไอ้ควายมันก็เลยเนี่ยรู้กันเลยมึงจะละมาแม่แล้วก็โลละแม่มึงไอ้ควายก็โลละแม่มึงแม่มึงไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ตายเลยเด็กน้อยมึงได้แค่นี้น้ำหอมมึงได้เดี๋ยวไกลอยู่เลยเด็กน้อยไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ตายไปไปเด็กน้อยเนี่ยมึงจะตายแม่มึงไอ้รู้กันเลยเดี๋ยวก็ตายไปก็ตายมึงจะเนี่ยแม่มึงไอ้ควายรู้กันเลยเดี๋ยวก็ตายเลยเด็กน้อยมันก็จะไม่รู้กันเลยว่าคุณไปกับไปกับบ้านเมียเนี่ยรู้กันเลยเดี๋ยวก็ตายเลยเด็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวก็ตายเลยเด็กชายแม่มึงไอ้ควายนี่แม่เบื่อแต่แม่นี่มันก็แต่แม่แม่ควายรู้กันเลยนี่มันทำมึงได้เดี๋ยวไกลอยู่เลย แม่มึงไอ้ควายน้ำมึงจะไหนเอาไก่แม่มึงไอ้ควายรู้กันเลยแม่มึงก็แต่แม่มึงไอ้ควายมึงได้แค่นี้รู้กันเลยเดี๋ยวกูตายเลยง้อยเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กง้อยเงี้ยนั่นนะโหพ่อแม่มึงไอ้ควายนะเงี้ยแม่มึงไอ้ควายไอ้รู้กันเลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กง้อยมันจะกินสไปหาแม่มึงไอ้รู้กันเลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กง้อยเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยแม่มึงเงี้ยเดี๋ยวปากกระไปกินเงี้ยไม่ก็ได้ไอ้เงี้ยมึงก็จะมารู้กันเลยเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กง้อยเงี้ยแม่มีใครแล้วมาก็แต่แม่กันแม่แม่มึงไอ้เงี้ยมันก็จะมาว่าแต่ปากกระไปกันแม่มึงก็มึงก็จะมาเงี้ยปากกระแม่มึงไอ้ควายแล้วนะโหพ่อมึงไอ้ควายรู้กันเลยเดี๋ยวก็ตายปากกระไปเงี้ยมึงก็จะมารู้กันเลยมึงก็จะมาปากกระแม่นะโหพ่อมึงไอ้รู้กันเลยเงี้ยเดี๋ยวก็ตายเลยเด็กง้อยเงี้ยเดี๋ยวก็ตายเลยเด็กแม่มึงเงี้ยมันนะโหพ่อมึงไอ้ควายไอ้ลูกนี่เงี้ยเดี๋ยวก็ตายเลยเงี้ยแม่แม่มึงไอ้ควายรู้กันเลย นั่งหัวพ่อมึงไอ้ควายไอ้เหี้ยลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่มึงได้แม่นางเหรอปกติไปเหี้ยมึงได้แค่นี้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยชายมึงจะถ่ายแม่มึงไอ้ลูก แม่มึงไอ้ลูกหลีมึงจะอายหาแม่มึงไอ้ลูกหลีเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงจะดำหาแม่มึงไอ้กูเลยไปกับไปเหี้ยมึงเห็นกูดังไปเกิดมากันพ่อเหี้ยไปเกิดมากันมึงเห็นมึงกันแม่มึงเหี้ยไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่มึงจะถ่ายแม่มึงก็ทำมากันไปเหี้ยมึงก็มึงก็จะมาขอมาปากกาไม้โง่เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงก็ทำมากันมึงก็ทำไมลูกหลีมึงก็ทำไมลูกหลีมึงก็ทำไมเหี้ยคำกูไอ้คำเดียวเฟียวเฟียวเฟียวเหี้ยเหนื่อยหอยมึงก็ทำไมลูกหลีเหี้ยลำพังมึงเด็กเดี๋ยวก็อยู่เลยเหี้ยมึงก็ต้องว่าเหี้ยมึงก็ทำไมมึงเอาแม่มึงไอ้ความมึงได้แค่นี้ลูกหลีมึงอย่ามารับเรื่องสัตว์ ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะตายแม่มึงไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมาด่าแม่มึงไอ้ความมาด่าแม่มึงไอ้ควายมึงดูว่าไอ้เหี้ยมึงว่าด่าไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะตายแม่มึงไอ้เหี้ยมึงขัดมึงก็ได้แค่นี้มึงจ่ายแม่นางหัวพ่อมึงไอ้ควายไอ้ลูกหลีเหี้ยกูถ่ายแล้วนะหัวพ่อมึงไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายคำตีแม่มึงไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมจะตายแม่มึงไอ้ควายหลับแล้วก็ทำพ่อมึงมึงก็ได้แค่นี้ลูกหลีไอ้เหี้ยแม่มึงไอ้เหี้ยมึงก็ได้แค่นี้ไอ้เหี้ยมึงก็ได้แค่นี้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงจะตายแม่มึงไอ้ลูกหลีบูลูบูแม่มึงไอ้ควายลูกหลีไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงไอ้ควายนางหัวพ่อแม่มึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงอย่าเลยแม่มึงไอ้ควายไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงก็ได้แค่นี้ลูกหลีเหี้ยมึงก็ได้แม่มึงเหี้ยลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยมึงก็ได้เหี้ยมึงก็ได้แค่นี้ลูกหลีแล้วเราหน้าเขาพ่อไอ้ควายไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่แม่มึงไอ้ควายเหี้ยมึงมึงไม่เข้าใจเลยเด็กโง่เหี้ยแม่มึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่มึงก็จะว่าไอ้สัตว์แม่มึงก็แต่ก็ไม่แม่มึงเหี้ยลำพังมึงยังเด็กเดียวไกลอยู่เลยสัตว์มึงก็จะไม่ลูกหลีเหี้ยลำพังมึงยังเด็กเดียวไกลเหี้ยมึงก็จะไม่ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยแม่มึงเหี้ยมึงยังแค่นี้อยู่เลยสัตว์แม่ลำพังเดี๋ยวบ้านว่ามึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยมึงจะแล้วหาแม่มึงก็ต้องถามบ้านแม่มึงไอ้ควายที่แม่มึงขายไปลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมึงจะถามแม่มึงไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่มึงก็จะไม่ลูกหลีว่าแม่มึงขายเรื่องบุตรกับพ่อให้เวลาแล้วแม่แม่เลยแต่ไปนี้มาราคาเราแล้วแม่ก็แต่ปกติเหี้ยมึงจะขายเราเพื่อทำแกนได้มึงไอ้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูยืนยันจ้าดูปกติเหี้ยกูยืนยันแม่มึงมึงก็จะไม่เหี้ยแบบคนต้องการจริงนะบอกไอ้เหี้ยนี่กูเอาหนึ่งดาวมาตบผีแม่มึงมึงก็ได้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวมึงจะถ่ายแม่มึงอะไรเหี้ยมันแม่มึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเหี้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรลูกหลีเหี้ยแล้วเหี้ยแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยว่าแม่มึงเหี้ยมึงก็รับมาดิลูกหลีแม่มึงเหี้ยมึงก็โดนแม่มึงเหี้ยมึงนั่นแค่นี้ลูกเลยลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเหี้ยมึงก็แม่มึงเหี้ยลูกหลีแม่มึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยแม่ไม่แม่ แม่มึงไงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยแม่ควายแม่มึงไอ้ควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวแม่มึงเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็ก ไอ้เลยก็แต่ก็ไปที่มึงได้แค่นี้เลยเลยแต่แม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กฉันไม่จะถามแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเหี้ยมึงจะถามแม่มึงเหรอฮัลโหลฮัลโหลเราเป็นยังไงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเหี้ยมึงจะตามไปก็แต่ที่มึงจ่ายแม่มึงลูกหลีแม่มึงควายลูกหลีไปก็แต่มึงเหี้ยลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมึงจะถ่ายแม่มึงอะไรอะไรแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมึงก็จะไปลูกหลีมึงก็จะว่าไอ้เหี้ยลูกหลีแม่ไปกันเกี่ยวกับปากกาไฟมึงกับแม่มึงควายลูกหลีไปก็แต่มึงแม่มึงควายก็เลยเวลาแม่มึงเหี้ยมึงก็ไปก็ไปก็ไปเหี้ยมึงก็ได้แค่ลูกหลีเหี้ยมึงก็ไม่ได้ลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กจะมึงก็จะถ่ายแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเหี้ยแม่มึงควายลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมึงจะถ่ายแม่มึงลูกหลีแม่มึงควายมึงได้แค่เดียวมึงไม่ได้ไกลเลยเหี้ยมึงก็ไม่ได้ลูกหลีมึงก็ทำไมลูกหลีเหี้ยนาคีเดี๋ยวกูตายเลยเด็กจะไปก็ตายเหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กก็เลยเวลาแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงลูกหลีมึงก็ไม่ได้ก็ตายก็ตายมึงก็จะไปลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมึงก็จะคำว่าปากกาบ้าลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กจะฟังก็ตายเหี้ยมึงจะถ่ายแม่มึงลูกหลีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กมึงก็ไม่ได้ลู ลูกนี่มันก็จะเหี้ยมันก็ได้แค่นี้ลูกนี่มันก็เลยไปกับไปกับไอ้เหี้ยมันจะได้แม่ลูกนี่ไอ้เหี้ยมันก็ได้ไม่ไปกับไอ้เหี้ยมันก็จะไปลูกนี่มันก็เลยมาแบบกูดิเด็กมันก็จะมาลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กช่างมันจะได้แม่หมายลูกนี่ขายแม่เมื่อไอ้เหี้ยมันก็ทำไมเหี้ยมือเลยเวลาแม่เมื่อควายไอ้ลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กควายอะไรแม่เมื่อลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันจะได้แม่เมื่อลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันจะได้แม่เมื่อลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันจะได้แม่เมื่อลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กช่างมันจะมาลูกนี่มันก็มันก็ทำไอ้เหี้ยมันก็แค่นี้ลูกเลยลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันจะได้แม่เมื่อลูกนี่เด็กกูตายเลยเด็กไอ้มันก็มีมันก็ได้แค่นี้ลูกนี่มันก็เลยไม่ดีลูกนี่มันก็แม่มีมันก็ได้แค่นี้ลูกนี่มันก็เลยมันก็ทำไอ้เหี้ยมันก็ปากกระแม่ไม่เหี้ยมันก็ได้คำว่าปากกระแม่ลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กไอ้เหี้ยมันก็ทำไอ้เหี้ยมันก็ทำไอ้เหี้ยมันก็ทำไอ้เหี้ยเด็กกูตายเลยแม่เมื่อควายมันจะได้แม่เมื่อลูกนี่เหี้ยมันก็ทำมันก็ทำมันก็ทำไอ้เหี้ยลูกนี่มันก็ทำมันก็ทำแม่แม่แม่เมื่อควายเด็กละแม่เมื่อเหี้ยมันก็ทำมันก็ทำมันก็ทำเหี้ยมันก็ทำไอ้ลูกนี่แม่เมื่อควายแม่เมื่อควายลูกนี่เด็กกูตายเลยเด็กชายเหี้ยมันจะได้แม่เมื่อควายเหี้ยลูกนี่เด็กกูตายเลยมันจะได้บ้า ไอ้ลูกนี่มันจะใช่พ่อเมื่อเหี้ยโลโลนาคีมึงจะใช่ทำไมฮัลโหลโลแล้วแม่เมื่อควายลูกนี่เด็กกูตายเลยนาคีนาคีเด็กกูตายเลยเหี้ยมึงเข้าใจว่าคือตัวเลยเหี้ยมึงเข้าใจแบบแม่เมื่อควายไอ้เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายเหี้ยมึงจะใช่แม่เมื่อลูกนาคีเหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายไอ้เหี้ยแม่เมื่อควายลูกนี่เหี้ยนาคีเด็กกูตายเลยเหี้ยนาคีแม่เมื่อลูกนี่เด็กกูตายนาโขแม่เมื่อควายไอ้เหี้ยแม่เมื่อควายลูกนี่เหี้ยแล้วแม่มึงมึงยังได้แค่นี้อยู่เลยอุ้ยอุ้ยแม่เมื่อควายมึงยังแดกอ้อยอยู่เลยเด็กโง่ไอ้เหี้ยมันก็จะมาไอ้เหี้ยแม่มึงก็ได้แค่นี้อยู่เลยเด็กโง่ไอ้เหี้ยมึงก็จะมาลูกนี่เด็กกูตายเลยชายมึงจะถ่ายแม่เมื่อลูกนี่มึงก็จะไม่ลูกนี่มึงยังได้แค่นี้อยู่เลยเด็กโง่ไอ้เหี้ยมันก็จะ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 มาลูกนี่เด็กเด็กก็ตายเลยเหี้ยเด็กโง่ไอ้เหี้ยมึงจะถ่ายแม่เมื่อลูกนี่มึงก็จะมาลูกนี่มึงก็จะมาไอ้เหี้ยมันกูเป็นคำมึงก็จะมามึงรู้จักไหมเด็กก็เลยไอ้เหี้ยปกติไอ้เหี้ยมันจะถ่ายเลยไอ้เหี้ยมึงก็จะมาลูกนี่ไอ้เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กโง่ไอ้เหี้ยจะถ่ายแม่เมื่อลูกนี่ไอ้เหี้ยเด็กก็เด็กแม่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 ควายไอ้ลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายมึงจะถ่ายแม่มึงให้น้ำมันมึงยังแดกเด็กไก่อยู่เลยเด็กโง่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กโง่แม่เมื่อควายเหี้ยน้องคนน้ำมันมึงแม่เมื่อน้ำมันมึงแดกเด็กไก่แม่เมื่อควายลูกนี่มึงก็จะไม่ทุยแม่เมื่อควายลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายเหี้ยไหนเหี้ยมันก็จะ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 เหี้ยลูกนี่มันก็จะมันก็จะมันก็จะแม่เมื่อควายไอ้เหี้ยมันก็จะมันก็จะมันก็จะแม่เมื่อควายมันก็จะมันก็จะมันก็จะแม่เมื่อควายลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันก็จะไอ้เหี้ยแม่เมื่อควายคำเดียวแม่เมื่อลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายมันก็จะไม่ลูกนี่เหี้ยมันก็จะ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 แม่เมื่อควายไอ้ลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายมันจะถ่ายแม่หมอลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมึงมึงมึงยังได้แค่ลูกนี่มึงยังรับก็จะมันก็มันก็มันก็จะแม่ลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กชายมันจะถ่ายแม่หมอลูกนี่แม่เมื่อควายลูกนี่เด็กกูตายเลยมึงก็จะไม่ลูกนี่มึงก็มากันมันก็ไปไงเหี้ยมันก็จะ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 เหี้ยมันก็จะไม่ลูกไอ้มันก็จะไม่ลูกนี่เหี้ยมันก็จะไม่แม่เมื่อควายลูกนี่เด็กกูตายเลยเด็กเหี้ยมันก็จะไม่ลูกนี่โอเคไหมเหี้ยมันก็จะไม่เหี้ยน้ำมันมันก็ได้เดี๋ยวไงแล้วมันก็จะไม่ได้ลูกนี่ฮัลโหลฮัลโหลมันก็ได้ลูกนี่เด็กกูตายเลยเหี้ยมันก็แม่ไม่ไอ้เหี้ยเด็กกูตายเหี้ยมันก็จะมันก็จะไม่ไม่คือมันก็จะไม่มันก็จะไม่ได้ลูกนี่เด็กกูตายเลยเด็กเหี้ยมาขี้มันเป็นเหี้ยอะไรลูกนี่เด็กกูตายเลยเด็กเหี้ยมันก็จะมันก็จะไม่เหี้ยมันก็ไม่ได้ลูกนี่ไอ้เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันก็ไม่ได้รู้ว่าแต่ไอ้เหี้ยมันนาคีมันเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันก็ได้แค่ลูกนี่เหี้ยเด็กกูตายเลยเด็กมันก็ได้แค่ลูกแต่มันก็มันก็ได้แค่ลูกแต่เหี้ยมันก็ไม่ได้ลูกนี่มันก็ใช่แม่หมายลูกนี่เด็กกูตายเลยเด็กมันก็จะมันก็จะมันเหี้ยมันก็ใช่แม่หม ไอ้ควายไอ้มันก็มากันไม่เงี้ยมันก็มากันมากันไม่เงี้ยมากันไม่ไม่เกี่ยวควายไอ้ลูกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชอบไปเรื่อยแบบมันก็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 ไอ้มันก็ทำให้ลูกดิมันก็เป็นใครมันก็ทำให้ว่ากูคนนั้นปีนี้มันก็ทำให้ลูกดิไอ้ดูมึงไงเอาไอ้ไปก็ทำไปไอ้มันก็ทำให้เงี้ยนาคีกันเลยไอ้ควายมันก็ทำให้ลูกดิกูไม่ด่าแกงใครมั่วไหลเด็กงงมันก็ทำให้เด็กมึงไอ้ลูกดิมันก็ทำไอ้เงี้ยมันก็ทำไปก็ทำไปก็ทำเงี้ยมันก็ทำไปก็ทำไปก็ทำเงี้ยมันก็ทำไปก็ทำไปก็ทำเงี้ยลูกดิเงี้ยมันก็ทำไปก็ทำเงี้ยมันก็ทำไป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 ก็ทำเงี้ยมันก็ทำให้ลูกดิไอ้เงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเงี้ยมันรู้แต่ว่าปากกระดำปากกระดำมันก็ทำให้ลูกดิมันก็ทำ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 ไอ้เงี้ยมันก็ทำให้ลูกดิไอ้เงี้ยมันก็ทำให้ลูกดิเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวมันก็จะแม่มึงคนรู้ได้กูจะไปก็ทำมันก็ทำไอ้เงี้ยมันก็ทำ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 ให้ลูกดิไอ้เงี้ยลูกดิเงี้ยนี่ก็ทำมันก็ทำมันก็ทำมันก็เงี้ยมันก็ทำให้ลูกดิเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยปากกระดำแม่มึงควายลูกกะหรี่เงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเงี้ยเรามองมึงจะได้หนูไก่อยู่เลย มันก็ทำให้เงี้ยลูกไปไงลูกดิเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเงี้ยไม่ได้แม่มึงหาความมึงจะหน่อยแม่มึงหาลูกดิเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กเงี้ยมันก็ทำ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 มันเงี้ยมันก็ทำมันก็ทำให้ลูกดิเงี้ยมันก็ทำให้เงี้ยมันก็ทำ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 เงี้ยมึงลองมือแต่มันก็ทำมันก็ทำแม่มึงมึงก็ทำให้มันก็ทำมันก็ทำให้ลูกดิเงี้ยมันก็ทำมันก็ทำมันก็ทำเงี้ยมันทำมึงจะได้เหลือไก่แม่มึงลำพังแม่มึงไงกูไอ้ลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยเงี้ยมันก็ทำแม่มึงลูกดิเงี้ยมันก็ทำให้ลูกดิเงี้ยกูไม่เหมือนใครอ่ะมันก็ทำว่ากูคนนั้นไม่ดีไอ้เงี้ยลูกดิเงี้ยเดี๋ยวกูตายเลยไอ้เงี้ยนาทีที่แม่มึงควายลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยชายมึงก็ทำแม่มึงลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยชายมึงก็ทำแม่มึงแม่มึงแม่มึงควายลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยมึงก็ทำแม่มึงหัวเราะทำแม่มึงลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายมึงจะหัวเราะทำแม่มึงไอ้ลูกดิมึงก็จะมาแม่มึงแม่มึงควายมึงก็ทำให้ลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายมึงก็ทำแม่มึงลูกดิแม่แม่เหี้ยกะโหลกกะโหลแม่มึงควายไอ้ลูกดิเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายมึงก็ทำแม่มึงควายมึงจะทำแต่ปกติมึงก็จะไม่ให้มึงก็จะไม่ลูกดิไอ้เหี้ยมันทำมึงจะได้เหนียวไก่เลยมึงก็มากระไดมึงทำมาเป็นเหมามึงเหี้ยก็แต่ไปเยมึงก็จะไม่ลูกดิไอ้เหี้ยลูกดิมันก็แต่แม่มึงเหี้ยมันก็ได้แค่นี้ลูกดิมันก็ได้ลูกดิอัดแน่นไงไม่เข้าใจเหรอไอ้แต่แม่เดี๋ยวก็จะไปเหี้ยลูกดิอัดแน่นเนี่ยแต่อัดผลให้มันก็แต่ไปเหี้ยมันก็จะไปลูกดิไอ้เหี้ยมันก็จะไปเหี้ยแม่แม่แม่มันได้แค่นี้ลูกดิเหี้ยก็ไม่กระแต่เหี้ยก็ไม่ด่าลูกดิได้ลูกดิแม่มึงไงลูกดิเหี้ยก็ต้องไปกันไอ้เหี้ยมันก็ได้แค่นี้ลูกดิเหี้ยมันก็ไม่ได้แต่ไปเหี้ยมันจะไปกันไอ้เหี้ยมันจะทำแม่ไหมลูกดิมันก็ไม่ได้ลูกดิไปกันไอ้เหี้ยมันแม่แม่มึงไงควายมันยังได้แค่นี้เลยเหี้ยเรา แม่แม่มึงลูกเลยหายเลยแม่มึงยังได้แค่นี้เลยเหี้ยแล้วมึงยังนั่งดูอย่าเสียเลยเด็กเนาะมึงยังหัวเราะหาแม่มึงไหนลูกเลยมันก็จะมีกันมันก็จะมีกันยึดมันก็จะมันก็จะไปเหี้ยลูกมันก็จะไม่ลูกเลยไอ้นี่มันก็มันเงี้ยมึงลำมาหาแม่มึงลูกเลยเดี๋ยวตาอะไรเด็กมันก็จะหาแม่มันก็จะไปเงี้ยมึงได้ยังไงมันก็จะมาเขาจะมันก็จะไปกันนี่มันก็จะไม่ลูกเลยเดี๋ยวตาอะไรเด็กมันก็จะหาแม่มึงมึงรู้จักมันก็ไม่ใส่แม่เด็กกูตาเด็กมันจะหาแม่มึง ไม่เมื่อคนเลยก็จะไปไอ้มันก็จะไม่เงี้ยเขาก็ปากกระดำไอ้เงี้ยมันก็จะไม่ลูกดิไอ้เงี้ยมันก็จะไปเงี้ยไอ้เงี้ยมันก็จะไปเงี้ยพวกมึงเขาเรียนมามึงจำอะไรไอ้เงี้ยลูกก็หลีดูตายเลยเด็กเงี้ยถ่ายแม่มึงลูกก็หลีโอเคโอเคโอเคได้ไอ้เงี้ยดูตายเลยเด็กชายไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยเต้เขาเรียนมาโอเคนะไอ้เงี้ยดูตายเลยเด็กชายไม่ใช่แม่มึงควายลูกหลีเงี้ยไอ้เต้เทียแม่มึงควายลูกก็หลีเงี้ยดูตายเลยเด็กชายมึงแต่ไอ้เงี้ยมันก็จะไม่รู้เลยมันก็จะไม่กันเลยเงี้ยมันก็ได้แม่มึงใช่แม่มึงมึงแม่แม่มึงควาย ไอ้มันก็จะไปกันไปกันไปกันแม่แม่ลูกก็เลยเดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวเงาแม่เหมือนความมึงได้แค่นี้เลยเดี๋ยวลำพังมึงจะเด็กเดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวมันจะลำพังไปก็จะไปกันแม่ไม่ควายลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวไอ้มึงยอมพันมันแม่งอยากใส่แม่เหมือนเขาจะไม่ให้ความรู้ฟี่ต่อยแม่เหมือนมันก็ทำมาวันนี้เนี่ยมามึงมาเลยตีแม่เหมือนควายไอ้ลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กทำไมกันหน่อยแม่เหมือนลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวมันจะหน่อยแม่เหมือนควายไอ้ลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กมันก็ได้แค่นี้ลูกนี่มันก็ไม่ได้ก็แต่ปกติมันก็ได้แค่นี้ไปไอ้มันก็จะมาขับมาปากกระดำแม่สัตว์กูรับปากกระดำไม่ดูเด็กไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตะปากกระดำไอ้เหี้ยปากกระดำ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 แม่เหมือนควายลูกนี่มันก็ทำมาลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กมันเหี้ยหน่อยแม่เหมือนลูกนี่มันจะหน่อยแม่เหมือนควายไม่ดังให้ไปก็แต่ยี่มันก็ตะปากกระดำไม่ใช่ไม่ไม่ก็ตะขวาแม่เหมือนลูกนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายมันจะหน่อยแม่เหมือนลูกนี่มันก็ไม่ดีลูกนี่มันก็จะไม่ลูกนี่มันก็ยังจะไปกระดำยี่มันก็ได้แค่เด็กลูกนี่นาทีชี้มันก็จะไม่ลูกนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวมันจะปะตะโกแม่เหมือนลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวมันก็ได้แค่นี้ลูกนี่มันจะถ่ายแม่เหมือนลูกนี่ฮัลโหลฮัลโหลมันเป็นเหี้ยอะไรของเพื่อนเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายยี่ไม่จะไปแต่ยี่มันก็จะได้ลูกนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายวันพันแม่เนี่ยมันก็จะได้ลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กชายมันจะถ่ายแม่เหมือนนาคีเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรลูกนี่กับแบบแต่ยี่มันก็ละไม่ลูกนี่ไอ้เหี้ยนาคีหัวควายมันก็จะไม่ลูกเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยยี่มันจะถ่ายแม่เหมือนแม่เหมือนแม่เหมือนควายแม่เป็นเป็นเป็นเหี้ยต้องพูดแต่แม่เหมือนแม่เหมือนควายลูกนี่มันเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูตายเลยเดี๋ยวนี่ก็แต่ไม่ก็ไม่ก็แต่แม่เหมือนควายไอ้เหี้ยเป็นกันไม่แม่เหมือนเหี้ยมันจะถ่ายแม่เหมือนเหี้ยมันจะไม่ดาวาแต่เปิดนี่มาใบหอแม่หมอแม่มึงมาไอ้เด็กโง่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเหี้ยมันจะถ่ายแม่ไหวควายแม่มึงไปควายมึงก็ได้แค่นี้ลูกหลีแม่แม่แม่มึงเกินผ่านไอ้เด็กโง่เหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยไอ้เด็กโง่มึงจะอมไม้อ่ะแม่มึงลูกหลีเดี๋ยวกูตายเลยเหี้ยมึงจะถ่ายแม่เหมือนคนรู้เลยกูแต่เด็กเหี้ยมันก็ได้มึงก็ได้แค่นี้ลูกเลยไอ้เหี้ยแม่ก็ได้มากระแม่นี่ไอ้เหี้ยมันก็ได้แค่นี้ลูกเลยเหี้ยมันก็จะมาไอ้เหี้ยว่ากลัววันพันแม่ต่อยแม่มึงมึงก็ทำไมเหี้ยมึงจะอมไม้อ่ะแม่มึงลูกนี่เดี๋ยวกูตายเลย ไอ้มันก็ทำไมลูกเลยไอ้ได้อย่างไรไอ้เหี้ยมันก็แบบไปไปกันแม่ไม่เดี๋ยวกูเลยยิงไปกันไปกันไปกันไปไอ้เหี้ยมันไอ้เต้เดี๋ยวกูไปเล่นว่าเสียด้วยแม่มึงควายลูกเลยเดี๋ยวกูตายเลยแม่มึงเดินผ่านไปไงลูกเลยเดี๋ยวกูตายไปกันไปนี่เดี๋ยวกูตายเลยแม่เดี๋ยวกูไปเล่นว่าเสียด้วยแม่มึงไอ้เหี้ยลูกเลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมมันจะถ่ายแม่มึงไอ้เหี้ยลูกเลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กชมมันจะถ่ายแม่มึงลูกเลยเนี่ยแม่มึงก็ได้กันมันก็แม่มึงมันก็ได้แค่ลูกเลยเดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่เดี๋ยวกูตายเลยเด็กโง่ได้กูตายเด็กยิ่งไม่ได้มาไหนกูยิ่งมันก็ได้เหี้ยนาทีหัวเว้ยกูตายเลยเหี้ยไอ้นี่มันก็ได้ไปกันไปกัน